สวัสดีครับบีคนอีสานนะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องสุขภาพให้ฟังนะครับ เรื่องอาการที่ผมเป็นอยู่นะครับ เป็นอาการของภูมิแพ้นะครับผมทุกคน นะครับ มีวิธีรักษายังไงช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ เวลากลางวันนี้จะหายใจสบายเลยนะครับ เวลากลางคืนนี่หายใจลำบากเลยนะครับ อาการของภูมิแพ้นะครับ <coughs> ผมก็ได้กินยาไปหลายตัวแล้ว แต่ก็ ยังไม่หายดีเลยนะครับ คุณพ่อของผมก็เป็นภูมิแพ้เหมือนกันนะครับ ผมเป็นคล้ายๆเหมือนกรรมพันธุ์เลยนะครับทุกคน นะครับ เวลากินเผ็ด ขี้มูกอ่ะจะไหลออกในโพรงจมูกเรา นะครับ อาการ บางทีก็ แพ้ฝุ่นแพ้อากาศนะครับทุกคนเนาะ แพ้ฝุ่นแพ้อากาศ ก็ มีหมดทุกวันนี้ ผมก็หวังว่าอาการผมจะดีขึ้นนะครับ ถ้าว่ามีตัวยาดีๆที่มาแนะนำผมนะครับ ว่าอาการผมจะดีขึ้นนะครับ ใครเคยเป็นภูมิแพ้บ้างนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ภูมิแพ้ ใครเคยเป็นเหมือนผมกลางวันหายใจสบาย อยากจะติดขัดนิดนึงอยู่ กลางวันนะครับ ส่วนกลางคืน ก็ ยิ่งยากอีกครับ เวลานอนผมต้องให้เอาผ้าห่มคลุมโปงเลยนะครับ คลุมหัวเลยนะครับทุกคน คลุมโปงอย่างเดียว นะครับ นอนทุกวันผมก็ได้คลุมโปงอ่ะทุกคน มันหายใจไม่ได้ มันทรมานนะครับ แต่ผมก็พยายามนะครับทุกคน พยายามสู้กับโรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นอยู่นะครับทุกคน แต่แค่เป็นโรคภูมิแพ้เนาะ แต่แพ้ฝุ่นเนี่ย อย่างหนึ่งจะเหนื่อยเร็วนะครับ คนเคยเป็นไหมภูมิแพ้แล้วเวลาทำอะไรแล้วมันจะเหนื่อยเร็วนะทุกคนเคยเป็นไหม แต่เวลาเราวิ่งออกกำลังกายเนี่ยก็ถือว่าเหนื่อยแล้ว เหงื่ออะไรโอ้แตกออกเลยนะครับ เหงื่อไหลออกเลยเวลาออกกำลังกายทุกคน ภูมิแพ้เราต้อง หมั่น ออกกำลังกายนะ หมั่นรักษาสุขภาพของเราหมั่นอาบน้ำทุกวันเหรอทุกคน น่าจะใช่แหละครับ อีกอย่างหนึ่งเราไม่อาบน้ำนี่มันก็อาการซูบได้นะครับ อาการกำเริบได้นะทุกคน โอเคครับ ผม ขอเล่า แค่นี้ก่อนนะครับ มีคลิปไหนผมจะมา ถ่ายลงอีกนะครับทุกคน ผมต้อง ไปนาแล้วครับวันนี้ สวัสดีครับ